แม่หนูอยากหน้าไมค์เรื่องเลขมงเลขลายมงคลปังมาก อ่ะ โทรมาค่ะ
ฮัลโหลค่ะแม่ปุ๋ยนะคะ
ค่ะ
วันนั้นหนูดูดูไลน์แม่แล้วหนูก็เลยแบบอยากเปลี่ยนแบบอยากมีไลน์เลขไลน์มงคลแล้วแม่ก็เปลี่ยนมาให้มาเป็นเลขแล้วก็ถูกหวยด้วยหกห้าสาม
อืม โอ้ ดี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 อืม
ก็ไม่ได้ถูกขนลุกอยู่เหมือนกัน
เนี่ย
อยากบอกว่าทุกคนลองมาเปลี่ยนดูมันมันดีจริงๆอะค่ะ
อืม
มัน มันก็มีอะไรดีขึ้นนะ
เลขท้ายลายมงคลก็คือสมมติชื่อลายเราใช่ไหม ชื่อลายเราชื่อ Beauty อย่างเงี้ยก็ใส่เลขท้ายไปข้างหลัง ของอย่างของแม่หมอเงี้ยก็จะเป็นหนึ่งสี่สอง บริการนี้จะเป็นบริการที่ customize รายคนนะคะ ดูดวงรายคนว่าเลขไหนในปีนี้ที่เหมาะในการส่งเสริมดวงของคุณ แล้วก็จะมีการร้อยเรียงเป็นเลขสามหลักถึงสี่หลัก เพื่อให้คุณเฮงปัง ดัง แล้วก็ดีใช้ไปแล้วก็ให้ปัวปัวปังปังตลอดปีตลอดไปนะคะ แล้วอันเนี้ยมันก็จะยิ่งแบบเสริมในเรื่องของแบบผู้ใหญ่บ้าง เรื่องของการเงินบ้าง เรื่องของเสน่ห์บ้างอะไรเงี้ย คือแต่ละปีของแต่ละคนน่ะมันก็จะมีจุดแข็งจุดอ่อนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะปีไหนที่เรื่องของใครเป็นจุดแข็งอะค่ะ แม่หมอก็จะดันในจุดนั้นให้ ซองคิวเปลี่ยนเลยค่ะ เธอมันเลิศเห็นไหม